ครับ สวัสดีครับ คลิปต่อไปนะครับ การเท่ากันของเมทริกซ์นะครับ การเท่ากันของเมทริกซ์เขาก็บอกอยู่แล้วครับ เด็กๆว่า อะไรที่มันเท่ากัน มันก็ต้องเท่ากันถูกไหมครับ สิ่งแรกเลยตามบทนิยามเนี่ยมันอาจจะดูน่าเบื่อนิดนึงแต่เราก็ฟังหน่อยนะครับเมทริกซ์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเรามีเมทริกซ์นะครับเป็นเมทริกซ์ m คูณ n แล้วเราก็มีเมทริกซ์ B ที่เป็นเมทริกซ์ p คูณ q จะเป็นเมทริกซ์ที่เท่ากันได้เมื่อ m เท่ากับ p และ n เท่ากับ q และ 2 ครับ สมาชิกในตำแหน่ง aij กับตำแหน่ง bij สำหรับทุก i ทุกตัวต้องเท่ากันนะครับเมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์ B เราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ว่า A เท่ากับ B นะครับ เด็กๆครับ สรุปง่ายๆเลยครับเมทริกซ์มันจะเท่ากัน ต้องมีมิติเท่ากัน แล้วก็สมาชิกแต่ละตำแหน่งเท่ากัน แค่นั้นเองครับครูยกตัวอย่างง่ายๆครับ สมมติครูเขียนเมทริกซ์เนี่ยครับ2 1 0 5ครับ อ่ะ อันนี้เป็นมิติอะไร มิติจำได้ไหมมิติคือมี2แถว2หลักก็มิติ2คูณ2นะครับ แล้วครูเขียนเนี่ยครับ2 1 0 5อย่างเงี้ยครับขอเขียนเลข5ให้ชัดหน่อย นี่คือเท่ากันไหม เท่ากันนี่ไงเท่ากันมิติที่เท่ากัน แต่ถ้าสมมติครูเขียนเนี่ยครับ2 0อ่ะ แล้วครูเขียนเมทริกซ์อย่างนี้0 2อ่ะไม่เอา2 0ก็ได้เหมือนกัน2 0อย่างนี้เท่ากันไหม ก็ไม่เท่า เพราะมิติไม่เท่ากัน ก็จบแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่ะ ลองมาดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างที่3โจทย์กำหนดเมทริกซ์ A มาให้แล้วเมทริกซ์ B เมทริกซ์ C เมทริกซ์ D มาให้ถามว่าจงพิจารณาว่าเมทริกซ์คู่ใดเท่ากันหรือไม่เพราะเหตุใดเท่ากันก็พอเพราะเหตุใดก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันมาดูข้อ1 A กับ B เราก็เช็คก่อน เนี่ยเราเช็คก่อนนะ ครูขอขยายใหญ่นิดนึงโอเค มา นี่เห็นไหม3ตรงนี้เราถอดได้ใช่ไหม รูท9เนี่ยมันก็คือเท่าไหร่3ถูกไหมเราลองถอดก่อน รูท16ก็คืออะไร4รากที่3ของ-1ก็คืออะไรครับ-1เนาะนี้รูทใครไม่ได้ไปทวนรูทด้วยตัวเองนะ เราก็มาเช็ค นี่กับรูท4ครับถอดได้2A กับ B เรามาเช็คตำแหน่งเลย นี่ครับ3 3ได้2 2ได้-1 -1ได้0 0ได้ตรงกันเพราะนั้น A เท่ากับ B เพราะว่าอะไร เป็นอะไรครับเป็น ไป ตามนิยามนี่ก็ตอบง่ายๆนะครับ หรือเราจะเขียนว่าเพราะว่าอะไรครับสมาชิก ทุก ตำแหน่ง เท่ากัน ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นมิติ2คูณ2หมดอยู่แล้วนะครับ มาดู A กับ C บ้างเช็ค A กับ C A กับ C เนี่ยนะครับนักเรียนเห็นไหมนี่ ตัวนี้3แต่ตัวนี้อะไร4ก็ไม่ตรงแล้วเนี่ยใช่ไหมลูกก็ไม่เท่ากัน โอเค
กดไม่ติดเวลาเลื่อนหนีก็เลื่อนไม่ออก
เราก็อาจจะบอกเพราะว่าอะไร A อะไรเนี่ย A ตำแหน่งอะไร A 1 1ไม่เท่า เดี๋ยวนะแป๊บนึง ตำแหน่ง นะครับตำแหน่ง A 1 1ไม่ เท่ากันก็ได้ตอบยังไงก็ได้ให้มันเรารู้เรื่องนะครับ B กับ C ครับB กับ C ถ้า A มันเท่ากับ B อยู่แล้วอะแล้ว A ไม่เท่ากับ C B มันก็ไม่เท่ากับ C ถูกไหมครับ B กับ D B กับ D ก็มาเช็ค B ตรงนี้เป็น3ครับ ตรงนี้เป็น4ก็ไม่ตรงแล้วเนี่ยเนาะไม่เท่า นะครับส่วนเพราะว่านักเรียนก็ไปเติมเอาเอง C กับ D C กับ D อันนี้น่าจะได้มั้งนี่4 4 -5 -5 -1 -1 0 0ก็เท่ากันนี้ นะครับ ง่ายๆนะครับนะครับนี่เมทริกซ์ที่เท่ากันนะ มาดูตัวอย่างที่4ครับ กำหนด A A เป็น 1a b กำลัง3บวก1 0 2 5อย่างนี้เนาะอันนี้ก็คือมิติอะไรถ้าเราทดในใจก็คือมี2แถว มี3หลักนะครับ เมทริกซ์ B ก็เหมือนกันมี2แถว มี3หลักเนาะอย่างนี้ก็คือมิติ2คูณ3เขาบอกว่า เนี่ยเขาบอกว่ามันเท่ากันถ้า A กับ B เท่ากันเขาบอกจงหา A B C ก็ง่ายๆครับนักเรียน ก็นักเรียนก็เช็คเลยนะครับ A ก็เป็นอะไร-1ใช่ไหมเนี่ย โอเค นี่แหละ เพราะฉะนั้น A ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ-1ทีนี้มาดูตัว B บ้าง ตัว B อยู่ไหนตัว B อยู่นี่ กับนี่9นะ เพราะนั้นเราก็มาคิดนะครับ B ก็ จะได้ แล้วก็เขียนให้มัน ดูหน่อยเขียนอะไรอยู่ดีจะมาเท่ากับเท่ากับอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหม เท่ากับ9ครับ ถูกไหม b กำลัง3บวก1เท่ากับ9ก็แก้สมการปกติ b กำลัง3 9มันบวกโทษครับ1มันบวกอยู่ฝั่งนี้เราย้ายไปฝั่งโน้นก็เป็นอะไร เป็นลบมันบวกอยู่ย้ายมาลบ ก็กลายเป็น b ยกกำลัง3เท่ากับ9ลบ1เป็น8อะไรยกกำลัง3ได้8ล่ะ
อยู่ปลายปี
ก็คืออะไร b เท่ากับอะไร2ใช่ไหมเพราะอะไร2ยกกำลัง3มันเท่ากับอะไรครับ8มันตัว b ก็เป็น2นะครับ โอเคครับต่อไปตัว c ครับ ตัว c อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับตัว c บวก1เท่ากับ5เห็นไหม เราก็จะได้ว่า5เท่ากับ c บวก1 1มันบวกอยู่กับ c ย้ายมาฝั่งนี้ก็เป็นอะไรเป็นลบ5ลบ1ก็เป็น4เท่ากับ c โอเคเพราะฉะนั้นเราดังนั้นดีกว่า ดังนั้นครับ a เท่ากับลบ1ครับ b เท่ากับ2ครับและ c เท่ากับ4ครับ ก็แค่นี้ นะส่วนใหญ่เขาก็จะ อย่างเงี้ยง่ายๆนะครับอันนี้เท่ากันอ่ะ ทีนี้มาลองทำดูครับเด็กๆมาช่วยครูลองทำดูกัน เนี่ยเขาบอกว่ากำหนดเมทริกซ์ x ลบ5ลบ4นะครับแล้วก็เท่ากับเมทริกซ์0 y บวก7อันนี้เป็นเมทริกซ์อะไรเนี่ยมีกี่แถว มีมิติอะไรเนี่ยไหนลองทวนความจำมิติก็คือ2แถวใช่ไหม แล้วก็มี1หลักก็2คูณ1เขาบอกจงหา x กับ y นะ ก็ง่ายๆครับตัวนี้เราก็จะได้ว่า x ลบ5มันเท่ากับ0ใช่ไหม แล้วก็ ตัวลบ4เท่ากับ y บวก7ถูกปะอ่ะเนี่ยก็แก้สมการปกติ ลบ5อยู่ ก็ย้ายมาฝั่งนี้ก็เป็นบวก แล้วก็ y อยู่ฝั่งนี้เหมือนเดิม ลบ4อยู่เหมือนเดิมแต่7มันบวกอยู่ย้ายมาฝั่งนี้ก็เป็นลบใช่ไหมลบ4ลบ7ได้อะไรลูกลบ11ก็ได้แล้ว เราก็ได้ค่า y กับค่า x แล้วก็โอเคแค่นี้ไม่มีอะไร นี่คือเท่ากันนะครับเมทริกซ์ที่เท่ากัน โอเค อ่ะ ทีนี้ครูขออนุญาตเพิ่มเติมคำว่าเมทริกซ์สลับเปลี่ยนไปด้วยนะครับมันไม่ได้ยากมากนะครับ ภาษาไทยเนี่ยเราจะเรียกว่าเมทริกซ์สลับเปลี่ยนครับสลับเปลี่ยนเดี๋ยวมันต้องสลับเปลี่ยนกันแน่นึงแต่ว่าอีกในหนึ่งเราเรียกเป็นทับศัพท์ก็ได้ก็เรียกว่า transpose ของเมทริกซ์ นะครับ transpose เมทริกซ์สลับเปลี่ยนหรือ transpose เนาะ transpose ของเมทริกซ์ A เราจะใช้สัญลักษณ์ A ยกกำลังตัว T นะครับก็คือ A transpose นะ ง่ายๆมากเลยครับง่ายยังไง นี่ครับถ้าเมทริกซ์ A เราเป็น สมาชิกเราเป็น AIJ เมทริกซ์ M คูณ N ตัว transpose ก็ง่ายมากเลยครับมันก็จะสลับครับ
เข้าไปซัก
จาก IJ ก็สลับเป็น JI และจากเมทริกซ์ M คูณ N ก็สลับเป็นเมทริกซ์ A คูณ M นะครับ ซึ่งมันจะมีศัพท์เฉพาะอยู่2ตัวตรงนี้นักเรียนไม่ต้อง จำหรือว่า สนใจมากก็ได้แต่ครูสอนให้รู้ไว้ว่า ถ้า เรากลับ A transpose แล้วมันเท่ากับ A เราจะเรียกว่าเมทริกซ์สมมาตร นะครับ แต่ถ้า เมทริกซ์ A transpose สลับเปลี่ยนแล้วเท่ากับลบ A เราจะเรียกว่าเมทริกซ์เสมือนสมมาตรถ้ามันเท่ากันเลยก็คือสมมาตรเนาะคำว่าสมมาตรก็คือเท่ากันนั่นแหละ เอามายกตัวอย่างกันครับ การหา transpose คือการสลับตำแหน่งครับ เช่นจากตำแหน่ง1 2ก็เป็นตำแหน่ง2 1อย่างเงี้ยเดี๋ยวดูนะ ข้อ1เนี่ยง่ายๆครับ A เป็น0ลบ7ถูกไหม
คุณเล่น
0ลบ7เนี่ยมันคือกี่แถว
ตก
1แถว2หลัก เพราะนั้นเรากลับเป็น transpose มันก็ต้องกลายเป็น2 1ถูกไหม มันก็ต้องกลายเป็น2 1เนี่ยมันต้องกลายเป็นเมทริกซ์2 1ก็คือ จากตรงนี้ตำแหน่งเดิมครับ A 1 1ก็สลับเป็น A 1 1เหมือนเดิม แต่ตรงนี้ครับจาก A 1 2มันก็สลับเป็น2 1ก็ลงมาอยู่ข้างล่าง โอเคไหมมันก็สลับกัน
แล้วแกก็พกน้ำมา2
เห็นไหมง่ายๆ
ขวด
ต่อไป B ครับ B เป็นเมทริกซ์ อะไรอันนี้เมทริกซ์มีกี่แถว3แถว2หลัก เพราะนั้นเวลามันสลับมันก็ต้องเป็น2แถว3หลักถูกไหม เวลาเราสลับง่ายๆครับเด็กๆเด็กๆดูตรงนี้เนี่ยเอาแนวตั้งก่อนแล้วก็ไปใส่แนวนอนหรือเอาแนวนอนมาใส่แนวตั้งก็ได้นี่ฮะ เนี่ย1 3มันเป็นแนวตั้งถูกไหม ครูก็ไม่เขียนเป็นแนวนอนซะแค่นั้นเอง1 3 5เห็นไหม แล้วก็อันนี้ เป็น หลักที่2ก็มาไว้เป็นแถวที่2ซะ แค่นั้นเอง7 4 6ถูกไหมก็จะมีมิติเป็น2คูณ3มันสลับกันเห็นไหมครับ
หัวหน้าฉันฝากถุง200คนแรก
เหมือนกันนะครับสลับต่อไปเมทริก
มาส่ง
อันนี้เขาให้ C transpose มาให้หา C ก็หากลับแค่นั้นเองอันนี้มันเป็นอะไรครับ2คูณ3เพราะนั้นสลับก็ต้องเป็น3คูณ2ถูกไหมก็3แถว
ใต้น้ำตกของเรา
ก็เหมือนเดิมครับเนี่ยเราก็เอา2 0มาใส่ตั้งซะเห็นไหมก็เป็นอะไรครับ2 0เห็นไหม3ลบก็มาเขียนฝั่งนี้
เวน
นะครับเนี่ยก็3ลบ 6ง่ายๆสลับเปลี่ยนนะครับ
รอโค้ เขาไม่มาแล้วก็เลย
แล้วก็พยายามคูหา4ลบ1ก็มาเปลี่ยนนะครับเป็นลบ1 5เห็นไหม มันก็จะกลายเป็น3แถวคูณ2หลัก
อันนี้ให้เขาไง
เห็นไหมครับ เมทริกซ์สลับเปลี่ยนหรือว่า transpose อันนี้ ง่ายมากนะครับง่ายมากจริงๆ
เพราะเขาแกรู้จักแกแบบว่า ไอ้ที่ว่าแก
เมทริกซ์สลับเปลี่ยนนะครับโอเค ทีนี้ตรงนี้เขาบอกว่าให้เรามาตรวจสอบเมทริกซ์หน่อยว่าเป็นอย่างไรนะครับ โจทย์กำหนด A มา2ลบ3ลบ3 1เนาะมาสลับให้ครูหน่อยสลับในใจได้แล้วนี่
เพราะว่า
สลับ transpose หน่อยก็เป็นอะไรครับ
จะเอาไปให้
2ลบ3
ก่อนค่อยๆขึ้นไปเอาไป
เห็นไหมก็คืออันนี้เอามาเขียนนี่ถูกไหมครับ แล้วก็นี่มาเขียนนี่นะครับก็จะเป็นลบ3 1อุ๊ย มันทำไมลูกมันดันเท่ากันใช่ไหม A กับ A transpose เนี่ยเท่ากัน เราก็จะเรียกว่าเป็นอะไรครับ เป็นเมทริกซ์
800
สมมาตรใช่ไหมสมมาตรนะครับ เพราะอะไร เพราะ A เท่ากับ A transpose
คิดว่า
นะครับ
สิงหา
ต่อไปข้อ 2 ครับ เรามาหา B transpose กันเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้จากหลักเราก็เปลี่ยนเป็นแถวครับ ก็เป็น 0 2โทษ0ลบ2นะครับ แล้วก็ หลักที่2ก็เป็นแถวที่2ก็เป็น
อะไรนะ
2 0นะครับ
ทุกคนมีมา
อุ๊ยสังเกตเห็นไหม ตำแหน่งมันเกือบเหมือนกันแต่มันเป็นลบเนาะ
3 ล้าน
B ก็เป็นเมทริกซ์อะไรครับ เสมือนสมมาตร
อืม
เพราะอะไรลูก เพราะว่า A transpose เท่ากับลบ A
กลับไปแล้ว
นะครับ เดี๋ยวตัวบนจริงๆอ่ะมันจะต้องเขียนเป็นว่า A transpose
วันที่
เท่ากับ A มันเหมือนกันแล้วนะ สลับให้มันเข้าใจ
กรกฎาคม
นิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายเท่ากับ
กลับไปแล้ววันที่ 2
นะครับโอเค ข้อ 3 ครับเรามากลับกันหน่อย เยอะหน่อยตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เอามาสลับเป็นแนวนี้
ไป
ถูกไหม
ที่หลัง
แนวนี้เอามาสลับเป็นแนวนี้ นะครับ แล้วก็แนวนี้สลับเป็นแนวนี้นักเรียนน่าจะทำได้นะครับ
ใกล้
โอเคเป็น0 2ลบ3ครับ ลบ2 0 4ครับ
อันนี้
แล้วก็3ลบ4 0เป็นยังไง เหมือนมันจำนวนตรงกันข้ามเนาะ เป็นซ้อนลบนะ ก็เป็นเสมือนสมมาตรนะครับ เพราะว่า A transpose เท่ากับลบ A นะครับ
ก็อาจจะออกมา
นะครับ แค่นี้เองนะครับ นะครับ ก็จะจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามาต่อคลิปหน้ากันครับ